สบายดีทานผู้สมทุกท่านมอนีมาพบกับเมียฝรั่งในต่างแดนเด้อมอนีเด้อมอนีเห็นเบงให้เบงวิวไปนำเนาะและในการเบ้าไปนำเมียฝรั่งกะผู้ด,ดีก็มีหลายเนาะคือเพิ่นล่าล่ะคือเอซคอมเมนต์เอซคอมเมนต์่าอ่าผู้ด,ดีก็มียูเดอ้อว่าสั้น ผู้ดีก็มีอยู่เดอ้อแมนแมนผู้ดีก็มีหลายผู้บดีก็มีหลายแต่ว่าอันที่เมื่อเราให้ฟังก็คือว่าเอ,อคนที่ว่าเขาจะมีปัญหาเนาะคนที่มีปัญหาเมื่อเราเซประสบการณ์เมืองจากว่าก็ย่อนมีปัญหาเนาะจึงเราให้เพื่อนๆได้ฟัง ย้อนวัามีปัญหาจังมาเล่าให้ฟังผู้ดีๆกับบ่ากันเนาะอันที่เล่าให้ฟังเนื่องจากว่าอยากเสประสบการณ์เพื่อนน้องๆคนสิได้ระมัดระวังภูทีบาคบกับฝรั่งยูเพื่อนก็สิได้ระมัดระวังเพราะว่าบ่วเมืองใดมีทุกทุกทีทุกประเทศ ผู้ดีก็มีผู้บดีกับมีทุกทีทุกหม่องทุกทีทุกหม่องเลยแล้วละ่ะเคตนี่ก็สซิมาเลาให้ฟังเรื่องเมียฝรั่งเนาะเมียฝรัง่งเฉพาะเคตนี้กับนาสาวน้ำเลาอยู่ หน้าเศร้าพอว่าหยังมีลูกน้ำกันแล้วคนหนึ่งเพื่อนมีแฟนฝรั่งอันนี้กะบโบได้ถามเนาะว่าเพื่อนแต่งงานมาบอรหรือว่ามาเจอกันที่เมืองฝรั่งกะบโบได้ถามแต่ว่าทีนี้น่จันเกิดปัญหาแล้วจนเกิดปัญหาแล้วเพื่อนจังเพื่อนจังมาเล่าให้ฟัง ตอนที่มีปัญหาแล้วหองละแหงเพิน่นกะเราอยู่เพิน่นกะเราคือกัน,น,กนเพิ่นกบเราแต่เราบัดทีนี้ตั้งแต่ตอนลูกยังน้อยก็มีอย่างละหองละแหงละหองละแหงแต่บากะให้กำลังใจเพิ่นบัดท,ทีนี้ลูกเพิ่นได้อายุเก้าปีก็บ,บค่คดวบาบ้านเพิ่นสิแเตก บุคิดว่าขาเตียงสีแตกนะเออขาเตียงหักขาเตียงแตกเพราะว่าบุคิดว่าสิขาเตียงฮักแล้วบัดนี้ความซ้ำใจอย่างบัซ้ำใจซ้ำใจที่า่าฟ้องยาแล้วหนังสือพอนแปลยื่นต่อศาลเพาราะศาลมีหนังสือมาพนเสื่องเอกสารไว้บัได้เห็นเมียฝรั่งเห็นเออบัได้เห็นเมียพนเห็นบัได้เห็นเมียเห็น แล้วบัดนี้จนขึ้นศาลร,รอบที่สามคนขึ้นผู้เดียวได้ผู้ซ้ายหันขึ้นอยู่ผู้เดียวขึ้นผู้เดียวแล้วละบัดทีนีกะขึ้นศาลร,รอบรอบที่สามจังได้ลู้วาหัวฟ้องยาพอขึ้นศาลร,รอบที่สามแล้วบัดนี้ทางผู้หญิงเป็นไฟเสียเปรียบ ไเสียเปียกพอ่ายังเขาขึ้นศาลรอบสอง,สองรอบแล้วเจ้าบได้ขึ้นไบได้ไปศาลกว่าเจ้านีบกพ้องเนื่องจากว่าสามีขึ้นไปสองรอบแล้วเจ้ายังบไปเหมือนเจ้าเจ้าโบเหตุตามคําสั่งศาลโบเหตุตามคําสั่งศารลระบัตที่นี้ระบัตที่นี่กะ รอบที่สามแบบนี้คนยังไปพอไปแล้วสารตัดสินให้เล่าในะอยู่บ้านนะแค่สามเดือนไอ้มีสิทธิอยู่บ้านแค่สามเดือนแล้วบททัดนี้หลังสามเดือนแนะล้วต้องออกจากบ้านทันทีแล้วลูกก็ได้ตกอยู่น้ำผัวบททัดนี้แล้วตัวเองก็ต้องได้ออกบ้านตัวเองต้องได้ซอกบ้าน ก็เลยว่าโอ้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าลายแล้วบัดทีนี้กะลูกหันลูกเราหันอายุเก้าปีแล้วลูกเราเก้าปีแล้วลูกเราลูกความเบิดทุกอย่างแล้วนะลูกเรานะลูกความเบิดทุกสิ่งทุกอย่างละและบัดทีนี้กะบางมือเราไปเห็นงานเนาะไปเห็นงานแล้วกะ ปลอยลูกอยู่บ้านผู้เดียวอันนี้ก็ได้เคสนี้ก็ปล่อยบ้านลูกอยู่บ้านผู้เดียวแล้วละ่ะตำรวจละมาหาอยู่บ้านบดน,นี้มาเอาลูกแล้วไป hey. Hey. คนที่ดูแลเด็กน้อยอ่าศูนย์เอินอย่างศูนย์ดูแลเด็กน้อยเนาะศูนย์ดูแลเด็กน้อยเขาเจ้าเอิ้เอียงแหละ ลืมละแล้ววันนี้ศูนย์ดูแลเด็กน้อยมาเอาลูกเราไปล้วโทรหามาดามผู้เป็นเมนี่แล้วก็เฝ้าออกจากงานเฝ้าไปหาลูกเฝ้าไปหาลูกทั้งไปแจ้งตำรวจไปแจ้งตำรวจเวจนแล้วก็ไปเดือดเรื่องเอาลูกกลับบ้านเพราะว่ายังฝรั่งเศสเรื่องเด็กน้อยนี่รุนแรงหลายรุนแรงคักเรื่องเด็กน้อย เพราะว่าเขาจะมีกฎหมายคุ้มครองเนาะทั้งยู่ฝรั่งเศสเขาจะมีกฎหมายคุ้มครองนักนวงหลายบัดนี้เแล้อตามที่เราเราให้ฟังเรากา็ไปแจ้งตำรวจไว้วแ,ลแล้วละเราสจะไปขึ้นอีกสารหนึ่งอีกเด้พี่น้องขึ้นอีกสารหนึ่งยืนเรื่องลูกเราเป็นคนขึ้นเองมาที่นี่เราสจะไปยืน ลูกแล้วสิขอยืนว่าขอยูน้ำแม่แเม่ไปนอนข้างถนนลูกก็สินอนแม่ไปยูใส่ลูกก็สิไปสิบุยูน้ำพอโอ้พอได้ฟังเรื่องเราขอยกเสียใจเสียใจอันนี้เป็นคนที่ใกล้สิทธิ์หลายนะักขณนนี่ยูนนในการดําเนินดําเนินเรื่องฟ้องอีสานหนึ่งเด็กน้อยฟ้องจะขอยูน้ำแม่ แล้วละกะแล้วสิขอบ้านเติมจังสีนะบ้านนี้ขอบ่ได้ภายในสามเดือนเดียบ่สามารถขอบ้านได้แต่ว่าจักซิเกิดอย่างขึ้นต่อไปส่วนลูกเราเว้าแล้ววา่าแม่ไปยุใส่ลูกกับสิไปแม่ไปนอนอยู่ข้างถนนลูกกับสิไปนอนลูกยอมนอนเพราะว่ายัางลูกเราลูกว่าเมย์แล้วนี่ลำบากโดนพอกันแกล้งมาขนาดใดความกันแกล้ง,งพี่น้อง สิเราให้ฟังยังอยู่บนห้องนั่งเล่นพักขา,าเจ้าก็นั่งเบึงทีวีอยู่สินะพอนั่งเบึงทีวีอยู่ๆก็ไปปิดไฟคว่ำคว่ำเพล่นกันแกล้งะนะพอบ้านหันบ้านเป็นซื้อเพิ่นก็ซื้อภรรยาอยู่แต่ว่าเออพอบาผู้ซายเนาะเป็นคนฝรั่งเศสเฮาก็เป็นคน,น,ค,นคนไทยเนาะพี่น้อง เรื่องก้นมงกฎหมายก็สู้เขาบ่ค่อยได้เพราะเขาไปแอบเล่นเอกสารเราบบลูเรื่องเลยในเขตนี้แล้วก็มีมมเห็นแล้วเราให้ฟังนะว่ามิทานายนะก็ไปแอบเข้าข้างกันเซซ่าจังจดหมายมาสองรอบบอเห็นเพราะว่าอยู่ฝรั่งเศสเขาเจ้าสิมีบวดรับจดหมายเนาะหลังเธอ ุแจมียุสองอันผัวก็มีเมียก็มีแต่ว่าผัวลักเปิดก่อนรู้ว่าเมียสิเขาบ้านก็แอบไปเปิดก่อนหนังสินะเพราะว่าเพื่อน,นเลิกงานเร็วทั้งผู้เมียเลิกงานคำานังสินะก็เลยว่า,าเคสนี้ขนาดสงสารติดตามตอนต่อไปเพราะว่ายังบโบจบบบสิน้นยังบโ,บโบจบบ่สิ้นเนะาะเพราะว่าช่วงนี้ เรากาลังสิขึ้นศาลเรื่องลูกเราบาดท,ที่นี่ลูกเราสิบวย้อมอยู่น้าพอเพราะฉะนั้นยังบจบเคสนี้ยังบจบเลยพี่น้องเด้อกะมื้อนี้กะพามาเบิ่งธรรมชาตินะเลยกะเพราะว่าย่านเฟนๆฟนเบื่อนะโอ้ก็เห็นแตน,น้าเมียฝรั่งอยู่ตลอดเวลาแทกเลยว่าออเออเอาเอาธรรมชาติมาเบิง่งให้เบิ่งน้าแต่ว่านี่กันยางก็อาจสิสันแดเนาะเพราะว่าบบมีอัีไม่กันสันเนาะมีแต่มือสันนะ มีแต่มือสัน่นแต่อยากมาเราให้เพื่อนๆได้ฟังอย่างที่เอฟซีคอมเมนต์มากบแมนเนาะผูดดีๆมีหลายผู้ดีกับมีหลายแต่ว่าผู้ที่ดีแล้วกะกะซบอเอามาซแซ่เอาต้องเอาคนที่ที่ว่าข้าเจ้ามีปัญหามาแซให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะแซให้เพื่อนๆได้ฟังเพื่อเป็นคติเตือนใจเพื่อผู้ใดอยากมีสู้มีเฟนฝรัง่งคบกับฝรั่งอยู่กะ เอาเป็นอีกเป็นอีกแนวทางบบเมน่าโจมตีฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อยาดามาเด้อไม่ได้โจมตีฝรั่งเด้อมาแชประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังประสันคลิปนี้ก็ขอจบเพียงสำนีเด้อเพื่อนๆเด้อเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหนะ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย